ตอนนี้หลายคนคงเริ่มตระหนักมากขึ้นนะครับถึงภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเริ่มเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราแต่การจะตระหนักโดยที่ไม่ตระหนกก็คือการใช้สติและก็ศึกษาข้อมูลนะครับต้องเริ่มต้นจากตัวเราในการที่จะต้องมีส่วนในการแก้ไขปัญหาหรือป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นด้วยไม่ใช่เพียงแต่หนีปัญหาหรือว่าหาทางออกเฉพาะตัวเอาตัวเองรอดเท่านั้นซึ่งพวกเราทุกคนนะครับบนโลกใบนี้ต้องช่วยกันติดตามในช่วงของโลกสดใสครับ
ช่วง โลกสดใส สนับสนุนช่วงโดย
สมุนไพรหอมจัง มีจำหน่ายที่มูลนิธิธรรมอิสระ บ้านเจ้าพระยา อาคารตีระเมธี และร้านเลมอนฟาร์มทุกสาขา สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 034 204 823
ครับเรียนถามหลวงปู่ครับวันก่อนได้ขึ้นรถเมล์ครับได้มีพุทธศาสตร์สุภาษิตคำหนึ่งไม่แน่ใจเป็นของท่านหลวงปู่หรือเปล่าที่บอกว่า ถ้าไม่เห็นแก่ตัวแล้วจะไม่มีตัวให้เห็นคือตรงคำนี้ไม่หมายความว่ายังไงขอท่านหลวงปู่ช่วยอธิบายเพิ่มเติม
ถ้าไม่เห็นแก่ตัวแล้วจะไม่มีตัวให้เห็นในนี้หมายถึงว่ามีสติภายในกาย มีสติภายในกาย แล้วเราก็ จะเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในองค์คุณแห่งความรู้ภายในกายตนอย่างชัดแจ้ง ในมุมกลับกันเนี่ยเมื่อเห็นตัวเองอย่างชัดแจ้งแล้วก็วางเฉยจากตัวเองที่เห็นเสีย มันก็เรียกว่าเป็นอนัตตา เรียกว่าเป็น สุญญตะสมาธิก็ได้ทีนี้ตัวตนก็จะไม่ปรากฏ นี่คือความหมายในบทสโลกบทนี้นะฉันไม่รู้ว่าคุณนั่งรถเมล์สายเหลืองหรือเปล่า ใช่ไหม สมัยก่อนนี่เขาจะเอาบทสโลกฉันไปติดตาม หรือไม่ก็มาถ่ายทำวีดิทัศน์แล้วก็ไปเปิดในรถเมล์ตอนหลังคนมันไม่ค่อยดู เพราะมันมัวแต่มองป้ายแล้วก็คอยหลบว่านักเรียนมันจะตีกันเมื่อไหร่ <laughs> เลยไม่มีเวลาดู <laughs> เขาก็เลยไม่ค่อยติดเดี๋ยวนี้ก็เป็นแค่ตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นคำว่าไม่เห็นแก่ตัวแล้วจะไม่มีตัวให้เห็นนั่นหมายถึงว่าต้องมีสติก่อนภายในกายตนแล้วมองเห็นสภาวะความเป็นจริงของกายตนจริงๆว่ามันเกิดอะไร จนกระทั่งรู้ว่ากายนี้มันไม่มีชัดแจ้งแล้ว องค์ประกอบของกายนี้มันเกิดขึ้นในหลายสิ่งจึงเรียกว่าหนึ่งกายแต่ถ้าหลายสิ่งนั้นมันแตกไปกายนี้ก็ไม่ปรากฏถ้าเข้าใจความหมายอย่างนี้แล้วตัวตนแท้จริงก็จะไม่มี จบ
อนุญาตค่ะหลวงปู่มีอยู่สองประเด็นก็คือหนึ่ง เวลาเราตักบาตรมีหนังสือสวดมนต์หลายเล่มบอกว่าตักบาตรแล้วเราต้องกรวดน้ำใช่ไหมคะแต่ว่ามีบางเล่มบอกว่าเวลาเราตักบาตรเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกรวดน้ำ เวลาเราจะใส่บาตรเนี่ยอธิษฐานทันทีเขาบอกว่าช่วงนี้เราจะใส่เนี่ยอธิษฐานปุ๊บเนี่ยเหมือนจะมีแสง ไปถึงกับผู้ที่เราตักบาตรให้
มีแสงด้วยเหรอ
เลยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าทั้งสองเรื่องคือตอน
บ้านคุณอยู่ไหนอ่ะ ไม่ฉันจะได้ไม่ไปบิณฑบาตบ้านคุณไง กลัวโดนแสงไง
แสงเลเซอร์ค่ะ อยู่ฝั่งทนค่ะหลวงปู่แล้วก็คือพอฟังแล้วก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนที่ถูกต้องในการที่เราทำบุญตักบาตรนะคะ
ไอ้แสงเนี่ยเผาทิ้งไปเอาไอ้ที่กรวดดีกว่า
ที่กรวดนะคะ
แล้วที่กรวดนี่มันตรงกับคำสอนของพุทธเจ้าสมัยพระเจ้าพิมพิสารทำบุญสร้างวัดพระองค์ก็ยังสอนให้กรวดน้ำแต่พระองค์ไม่ได้สอนว่าให้เกิดแสงหรือว่าอธิษฐานแล้วเกิดแสงไม่มี ดังนั้น ทำบุญเราได้มาคืออาหารเนี่ยเราก็ว่าเราลงทุนได้มายากเงินก็ได้มาลำบากแล้วกล้าสละทั้งอาหารทั้งเงินเพื่อให้แลกมาซึ่งคำว่าบุญแล้วเลยเมื่อได้บุญมายากเห็นปานนี้ยังกล้าที่จะให้คนอื่นเนี่ยมันกลายเป็นปรมัตถบุญหรือปรมัตถบารมีดังนั้นการกรวดน้ำจึงเป็นการสนับสนุนให้เกิดปรมัตถทานปรมัตถธรรมปรมัตถบารมีและปรมัตถบุญ ไอ้ส่วนที่จะบอกว่า ใส่บาตรแล้วก็ให้อธิษฐานเอาแล้วก็เกิดแสงวูบปูปาปูปานั่นมันหนังจีน อย่าไปเชื่อมัน Star Wars มั้ง เรื่องจบ
สืบเนื่องจากใส่บาตรเมื่อสักครู่นี้นะคะขออนุญาตเรียนถามค่ะ ในการใส่บาตรเนี่ยบางทีเนี่ยด้วยความที่ชีวิตที่เร่งรีบอย่างที่หลวงปู่บอกนะคะในเมืองทำให้ไม่สามารถหุงหาอาหารเองได้ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่ เราใส่ด้วยปัจจัยเป็นเงินลงไปในบาตรเนี่ยนะคะเคยได้อ่านมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสม อันนี้ไม่ทราบเรียนถามหลวงปู่ค่ะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยควรจะปฏิบัติยังไงคะ
เอาของจริงหรือว่าของโกหกอ่ะ
เอาของจริงค่ะ
เอาของจริงก็ ทุกวันนี้ถ้าพระขึ้นรถไม่จ่ายตังค์มันก็ไล่ลงอ่ะ พระป่วยถ้าไปซื้อยาไม่จ่ายตังค์เขาก็ไม่มียาให้อ่ะ นี่คือของจริงดังนั้นเราชอบพูดกันเรื่องความจริงกับความโกหกแล้วมันมาเหลื่อมล้ำกันแล้วก็ไม่แยกแยะว่าจริงๆแล้วชีวิตปัจจุบันคืออะไร แน่นอนล่ะพระจับเงินเป็นอาบัติไม่เป็นแต่พระเจ้าก็สอนวิธีใช้เงินนะไม่ใช่พระองค์บอกว่าไม่ให้ใช้นะใช้เงินอย่างชนิดที่เห็นมันเป็นงู คืออย่าใช้ด้วยความละโมบอย่าใช้เพราะว่ามันรักมันแต่ต้องระวังมันเพราะมันจะกัดเราแล้วก็อย่ายินดีที่จะเก็บงำมันถ้าจะเก็บก็ให้เป็นของกลางเหมือนที่วัดฉันเนี่ยเวลาใครได้ตังใครให้ตังมาฉันก็จะส่งให้กับคลังสงฆ์คลังสงฆ์เขาก็จะเก็บเอาไว้ถึงเวลาจะใช้ใครจะใช้อย่างเช่น พระป่วยไม่สบายจะใช้รถซื้อน้ำมันอะไรเงี้ยเขาก็จะไปเบิกอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นกรรมสิทธิ์ของใครคนใดคนหนึ่ง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะทั้งสิ้นนะครับมีตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับสูงสุดนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราจะเลือกสรรมาปฏิบัติอย่างไรครับวันนี้เวลาของรายการอาทิตย์สดใสหมดลงแล้วนะครับและก็ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายคุณงามความดีทั้งหมดที่ได้เกิดจากการทำรายการนี้และก็ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและก็ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าทางไทย Global Network 170 ประเทศทั่วโลกสวัสดีครับ
ขอเชิญเข้าร่วมอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ทุกวันอาทิตย์ สัปดาห์ที่ 1 ที่ 2 และที่ 4 ของเดือน เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ วัดอ้อน้อย อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สนใจเข้าร่วมอบรม โทร 034204823 วัดอ้อน้อยและมูลนิธิธรรมอิสระ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมกันสร้างบุญ สร้างพระนาคปรกเก้าเศียร ปกเกล้าปกแผ่นดิน หน้าตักกว้าง 32 เมตร สูง 60 เมตร สอบถามโทร 034204815 ต่อ 0 ได้ทุกวันค่ะ